อีกหนึ่ง item เล่นหลังของผมนะครับ แบบไม่ต้องง้อยิมนี่เลย rowingmachine ซึ่งเพื่อนๆก็เห็นอยู่แล้วเนาะว่าเก็บง่ายๆ ติดกำแพงแบบนี้เลย แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยดึงสลักตัวล็อกแบบนี้ออกมาสำหรับน้ำหนักวันนี้ที่ผมจะเล่นก็คือ 12 กิโล1ลูก แล้วก็จัดอีก 6 กิโลไปอีก 1 ลูก รวมกันเป็น 18 กิโลเจ้าชุดนี้เขาจะมีสลิงอยู่ 2 ชุดนะครับ ก็คือชุดบนตรงนี้ก็มีชุดล่างตัวนี้ ซึ่งวันนี้ผมจะนั่งเล่น ผมก็ต้องเอามาลิงก์ด้านบน โดยมาปลดเจ้าตัวแกนจับตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็มาเกี่ยวตัวนี้แทน แบบนี้ก็มาเกี่ยวสลิงชุดล่างตัวนี้แล้วก็หวดได้เลย จะพลิกมือหรือว่าจะหงายมือนะครับ วันนี้เป้าของผมก็คือ 80 ครั้งนะครับ ก็คือผมจะเล่น 20 ครั้งต่อ 1 เซต ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเล่นตัวนี้นะครับ แบบไม่ต้องง้อลงยิมเนาะก็ต้องมีตัวนี้แหละครับ เล่นง่ายๆได้ที่บ้านเลย โดยที่เราเนี่ยมีแผ่นน้ำหนักอยู่แล้ว เราก็เอามาใส่เล่นกับเจ้าตัว rowingmachine ตัวนี้ได้เลยครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ไปเล่นที่บ้านลองดูนะครับ พิกัดตะกร้าล่างเดี๋ยวเปล่าให้ ตัวนี้ผมบอกเลยเพื่อสุขภาพเพื่อความแข็งแรงคุ้มถูกดี